เขากดหัวใจให้กับสตอรี่เรา เขาคอมเมนต์ว่าเราสวย เขาทักมาว่าเราทำอะไรอยู่หรอ และเขาก็เรียกเรามาหา เขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่า หลายๆคนนะคะ ให้ค่ากับโซเชียลนะคะ ซึ่งให้เวลานิดๆหน่อยๆ เศษเศษเวลาของเขาค่ะ แล้วก็เอามาพร่ำเพ้อค่ะ ว่าอุ๊ยเขาคงจะคิดถึงเรา เขาคงจะจริงจังกับเรา เขาคงจะ รักเราจริงๆนะคะ คุณอย่าเอามาตรฐานต่ำๆแบบนั้นนะคะ มาพิจารณานะคะ อันนี้แทบจะไม่เป็นการลงทุนอะไรเลยค่ะ คุณจงคิดว่าชีวิตเนี้ยค่ะ คุณอยากจะเจอผู้ชายแบบไหน ผู้ชายที่ลงทุนกับการที่พาคุณไปที่สวยๆ พาคุณไปทานอาหาร ให้เวลากับคุณที่ให้เวลาคุณภาพกับคุณจริงๆอะค่ะ หรือคนที่เขาอะค่ะ พยายามทุ่มเททุกอย่างมาหาคุณนะคะ แล้วก็ใส่ใจคุณนะคะ ไม่ใช่มาแป๊บๆนะคะ แล้วก็ไปแบบนั้นไม่ใช่ค่ะ พวกนั้นคือการที่เราอะค่ะ ให้คุณค่าแล้วก็ให้มาตรฐานกับตัวเองต่ำมากค่ะ วันนี้ค่ะ คุณจะต้องปฏิเสธกับการที่เขาให้ค่าคุณแค่นั้นค่ะ เขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องให้ความสำคัญสำหรับกับผู้ชายที่อะค่ะ ให้ความสำคัญกับคุณจริงๆ ให้เวลาคุณภาพกับคุณ ดูแลคุณอย่างกับคุณอะเป็นเจ้าหญิงค่ะ นี่ค่ะ คือสิ่งที่คุณควรจะไปให้ค่านะ ไม่ใช่ไปให้ค่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งมันเป็นแค่เศษเวลาของเขา หรือแค่ว่าเวลาเขาต้องการอะไรอะค่ะ เขาต้องการที่จะนอนกับเราแล้วเขาก็ทักมาหาคุณนะคะ คุณเช็คได้นะคะ อย่าเป็นผู้หญิงที่โง่นะ LadyJu บอกเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะ วันนี้ค่ะมาโฟกัสกับตัวเองค่ะ ใครที่ให้ค่าคุณต่ำขนาดนั้นค่ะ ง่ายๆค่ะ คุณตัดออกไปเลยค่ะ แล้วคุณจงโฟกัสกับตัวเอง และมองเห็นเฉพาะคนที่เขาให้ความสำคัญกับคุณจริงๆ เขาให้เวลาคุณภาพกับคุณ และเขาลงทุนกับคุณเท่านั้นนะคะ LadyJu ก็อวยพรนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวๆนะสำหรับคนที่ตอนนี้ค่ะกำลังมองหาคู่ชีวิตอยู่นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ ดึงดูดรักที่ดี ดึงดูดรักที่ใช่ แล้วก็ดึงดูดรักได้ตามที่คุณปรารถนานะคะ